เรื่องเล่า เรือนล้านนาอาถรรพ์ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับกลุ่มเพื่อนสนิท 4 คนจากกรุงเทพ ประกอบไปด้วย เมล สาวมั่น ผู้เป็นคนวางแผนทริปทั้งหมด นัด แฟนหนุ่มของเมย์เป็นช่างภาพที่ชอบเก็บภาพสวยๆ ขวัญ เพื่อนสาวสายมูเตลูที่พกเครื่องรางมาเต็มกระเป๋า และเต้ หนุ่มอารมณ์ดีที่มักจะเป็นคนสร้างเสียงหัวเราะให้เพื่อนเสมอ ช่วงปลายฝนต้นหนาวของปีนั้น พวกเขาวางแผนไปเที่ยวเชียงใหม่กัน 5 วัน 4 คืน แทนที่จะพักโรงแรมหรูเหมือนทุกครั้ง เมย์เกิดไอเดีย อยากจะลองใช้ชีวิตแบบคนเมืองเหนือแท้ๆ เธอไปเจอที่พักแห่งหนึ่งในแอปพลิเคชัน เป็นเรือนไม้ล้านนาโบราณ ที่อยู่นอกตัวเมืองออกไปเล็กน้อย ในย่านที่ยังคงความสงบและเป็นธรรมชาติ รูปภาพของบ้านสวยงามเกินคำบรรยาย เป็นเรือนไม้สักสองชั้น มีใต้ถุนสูง ชานเรือนกว้างขวาง และล้อมรอบด้วยสวนลำไยที่ดูร่มรื่น รีวิวทุกอันต่างชื่นชมในความสวยงามและความสงบของที่นี่ โหเม สวยมากเลยอ่ะ เหมือนหลุดไปอยู่อีกยุคเลยนะ ขวัญพูดขึ้น ขณะที่ทุกคนกำลังดูรูปบ้านในมือถือ ใช่ไหมล่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะ พี่เจ้าของบ้านเขาบอกว่าปกติให้เช่าระยะยาว แต่นี่พอดีคนเช่าเก่าย้ายออกพอดี เลยเปิดให้พักรายวันช่วงสั้นๆ เมย์ตอบอย่างตื่นเต้น จัดไปเพื่อน เตรียมชุดพื้นเมืองไปถ่ายรูปกันดีกว่า เต้พูดติดตลก เมื่อเดินทางถึงเชียงใหม่ พวกเขาเช่ารถและขับตาม GPS ไปยังบ้านพักหลังนั้น มันตั้งอยู่ในซอยเล็กๆ ที่เงียบสงบ เมื่อรถเลี้ยวเข้าไป ทุกคนถึงกับร้องว้าว บ้านจริงสวยกว่าในรูปหลายเท่า เรือนไม้สักสีเข้มตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางสวนเขียวขจี มีเสียงลมพัดยอดไม้ และเสียงนกร้องเบาๆต้อนรับ บรรยากาศมันดีจนเหมือนฝัน พี่มาลี เจ้าของบ้าน ซึ่งเป็นหญิงวัยกลางคนท่าทางใจดี ออกมาต้อนรับพวกเขาด้วยรอยยิ้ม ยินดีต้อนรับจ้ะเด็กๆ เข้ามาข้างในก่อนสิ พี่มาลีพาเดินชมรอบๆบ้าน บ้านหลังนี้เป็นมรดกตกทอดของตระกูลป้าเอง อายุ100กว่าปีแล้วนะ ป้าพยายามรักษาทุกอย่างให้เหมือนเดิมที่สุด จะมีก็แค่พวกห้องน้ำกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทำใหม่ สุดยอดเลยครับพี่ นัดพูดพลางยกกล้องขึ้นมาถ่ายรูป บรรยากาศขลังมากครับ ขลังสิ พี่มาลีพูดเสียงเบาลงเล็กน้อย บ้านเก่าแก่ก็มักจะมีเจ้าของเดิม เขาคอยดูแลอยู่ พวกหนูก็พักกันดีๆนะ อย่าส่งเสียงดังรบกวนท่านตอนกลางคืนล่ะ ขวัญได้ยินดังนั้น ก็รีบยกมือไหว้ท่วมหัว เจ้าที่เจ้าทางเจ้าขา ลูกช้างมาขอพักอาศัยชั่วคราว อย่าได้ถือโทษโกรธเคืองกันเลยนะคะ พี่มาลีเห็นดังนั้นก็ยิ้ม ก่อนจะมอบกุญแจให้ และขอตัวกลับไปบ้าน คืนแรกผ่านไปอย่างมีความสุข พวกเขาทำอาหารเย็นกินกันที่ชานเรือน เปิดเพลงฟังเบาๆ ท่ามกลางอากาศที่เย็นสบาย แต่เมื่อดึกสงัด เรื่องราวแปลกๆ ก็เริ่มขึ้น เต้ ซึ่งนอนอยู่ที่ห้องนอนเล็กชั้นล่าง สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลากเท้าอยู่บนพื้นไม้ชั้นบน ครืด ครืด แต่เขาก็คิดว่าคงเป็นใครสักคนในกลุ่ม ลุกไปเข้าห้องน้ำจึงไม่ได้เอะใจอะไร เช้าวันต่อมา ขณะที่เมย์กำลังจะหยิบแก้วกาแฟที่วางไว้บนโต๊ะ เธอก็ต้องขมวดคิ้ว เพราะข้างแก้วของเธอมีดอกลีลาวดี สีขาวดอกหนึ่งวางอยู่ ทั้งๆที่เมื่อคืนยังไม่มี และรอบๆบ้านก็ไม่มีต้นลีลาวดีเลยแม้แต่ต้นเดียว ใครเอาดอกไม้วางไว้ตรงนี้ เมย์ถาม ทุกคนส่ายหน้า ไม่มีใครรู้ที่มาของมัน สงสัยลมพัดมามั้ง นัดพูดปัดปัดไป บ่ายวันนั้น ขณะที่ขวัญกำลังนั่งสมาธิอยู่ที่ชานเรือนคนเดียว เธอก็ได้กลิ่น เป็นกลิ่นหอมเย็นๆของน้ำอบไทยโบราณลอยมาตามลม มันหอมจนน่าขนลุก เธอรีบลืมตาขึ้น แต่กลิ่นนั้นก็จางหายไป เรื่องที่พวกเขาเจอเป็นเพียงเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่พอจะหาเหตุผลมาอธิบายได้ แต่ในคืนที่3เรื่องราวมันชัดเจนและน่ากลัวเกินกว่าจะมองข้าม คืนนั้นทุกคนเข้านอนกันตั้งแต่หัวค่ำเพราะความเหนื่อยล้าจากการไปเที่ยวมาทั้งวัน นัดสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนตี 2เพราะได้ยินเสียงเพลง เป็นเสียงสล้อซอซึงที่แว่วมาจากเรือนเล็กๆ ที่อยู่สุดปลายสวน ซึ่งเจ้าของบ้านบอกว่าเป็นเรือนเก็บของเก่าที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว เสียงดนตรีนั้นฟังดูโหยหวนและเศร้าสร้อยจับใจ เขาลุกขึ้นมาปลุกเมย์ให้ตื่นขึ้นมาฟัง ทั้งสองคนยืนฟังเสียงนั้นอยู่พักใหญ่ ก่อนที่มันจะเงียบหายไปเอง ในขณะเดียวกันที่ห้องของขวัญ เธอกำลังฝัน ในฝัน เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดล้านนาโบราณสีม่วงสวยงาม ผมยาวเกล้ามวลประดับดอกไม้ เธอกำลังนั่งทอผ้าอยู่บนกี่ทอผ้าที่ใต้ถุนบ้าน ใบหน้าของเธองดงาม แต่แฝงด้วยความเศร้าสร้อยสุดประมาณ แล้วเธอก็เงยหน้าขึ้นสะบัดตากับขวัญในฝัน ก่อนจะพูดด้วยเสียงที่เย็นเยียบว่า ของข้า ขวัญกรีดร้องสุดเสียง และสะดุ้งตื่นขึ้น เหงื่อการแตกผลัก เธอรีบคว้าสร้อยพระที่คอมากำไว้แน่น เช้าวันรุ่งขึ้น ทุกคนเอาเรื่องที่ตัวเองเจอมาเล่าให้กันฟัง บรรยากาศที่เคยสนุกสนาน บัดนี้เต็มไปด้วยความหวาดระแวง เต้หน้าซีดเมื่อได้ยินเรื่องเสียงดนตรี เขาบอกว่าคืนนั้นเขาก็ฝันคล้ายกัน เขาฝันว่ามีคนมาเปิดมุ้งที่เขานอนอยู่ แล้วก็กระซิบข้างหูว่าไปให้พ้น เมย์ซึ่งเป็นคนมีเหตุผลที่สุด พยายามจะบอกว่าทุกคนคงคิดไปเอง แต่ลึกๆแล้วเธอก็เริ่มกลัวเหมือนกัน เธอจึงตัดสินใจโทรหาพี่มาลีเจ้าของบ้านเพื่อสอบถาม พี่มาลีคะ คือเมย์แค่อยากจะถามว่า บ้านหลังนี้เคยมีประวัติอะไรหรือเปล่าคะ น้ำเสียงของพี่มาลีในโทรศัพท์เงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจยาว ป้ากะว่าพวกหนูต้องเจอ ป้าขอโทษด้วยนะ ที่ไม่ได้บอกแต่แรก แล้วพี่มาลีก็เล่าความจริงให้ฟัง บ้านหลังนี้เคยเป็นของแม่นายคำแก้ว คุณทวดของทวดเธออีกทีหนึ่ง แม่นายคำแก้วเป็นลูกสาวของคหบดีผู้มั่งคั่ง เธอถูกมั่นหมายไว้กับลูกชายนายทหารจากเมืองกรุง แต่ก่อนวันแต่งงานเพียงไม่กี่วัน คู่หมั้นของเธอก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต แม่นายคำแก้วเสียใจมาก เธอขังตัวเองอยู่ในห้องไม่ยอมกินข้าวกินปลา แล้วเอาแต่ร่ำไห้ว่าคู่หมั้นของเธอต้องกลับมา จนในที่สุด เธอก็ตรอมใจตายในห้องนอนชั้นบน ห้องที่เมย์กับนัทนอนอยู่นั่นเอง วิญญาณของแม่นายยังคงผูกพันอยู่กับบ้านหลังนี้ ท่านรักและหวงแหนทุกสิ่งที่เป็นของท่าน โดยเฉพาะกับคนต่างถิ่นที่เข้ามาทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของ ก่อนหน้านี้มีคนมาเช่าหลายรายแล้ว แต่ก็อยู่กันได้ไม่นานสักราย เพราะมักจะเจอท่านมาทวงของคืน สิ้นเสียงของพี่มาลี ทุกคนก็มองหน้ากันเลิ่กลั่ก ทวงของเหมือนที่ขวัญฝันเลย เต้พูดเสียงสั่น ทันใดนั้นเอง นัทก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เขารีบวิ่งไปหยิบของสิ่งหนึ่งออกมาจากกระเป๋ากล้องของเขา มันคือปิ่นปักผมเงินโบราณอันหนึ่ง ที่สลักลวดลายอย่างสวยงาม ฉันเจอไอ้นี่ตกอยู่ข้างเสาเรือนเมื่อวันแรกที่มาถึงน่ะ เห็นว่ามันสวยดี เลยอยากจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก ขวัญเบิกตากว้าง นัทแกเอาไปเก็บที่เดิมเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่ต้องเป็นของของแม่นายแน่ ๆ เลย แต่ยังไม่ทันได้ทำอะไร ปัง ประตูหน้าต่างทุกบานในบ้านก็ปิดกระแทกเข้ามาพร้อมกันอย่างรุนแรง ลมที่เคยสงบ กลับพัดกรูกราวเข้ามาในบ้านจนข้าวของปลิวว่อน ไฟในบ้านกระพริบติดติดดับดับๆ แล้วพวกเขาก็เห็น ที่กลางห้องโถง ร่างโปร่งแสงของผู้หญิงในชุดล้านนาสีม่วง ค่อยๆ ปรากฏตัวขึ้น แม่นายคำแก้ว ใบหน้าของเธอยังคงงดงาม แต่ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความโกรธแค้น เธอจ้องเขม็งมาที่ปิ่นปักผมในมือของนัท ของ ของข้า เสียงของเธอไม่ได้ดังมาจากปาก แต่มันก้องอยู่ในหัวของทุกคน เอาของข้าคืนมา ร่างของแม่นายพุ่งเข้ามาหานัทด้วยความเร็วสูง ด้วยความตกใจสุดขีด นัทโยนปิ่นปักผมในมือทิ้งไปที่ชานเรือน ร่างของแม่นายเปลี่ยนทิศทางตามปิ่นนั้นไปทันที เธอค่อยๆ ก้มลง เก็บปิ่นปักผมขึ้นมาอย่างทะนุถนอม กอดมันไว้แนบอก แล้วร่ำไห้ออกมาอย่างน่าเวทนา ก่อนที่ร่างของเธอจะค่อยๆ จางหายไปพร้อมกับสายลม ทุกอย่างกลับสู่ความสงบ แต่ไม่มีใครกล้าขยับตัว แม้แต่น้อย คืนนั้นเป็นคืนสุดท้ายของพวกเขาที่เชียงใหม่ แต่ไม่มีใครนอนหลับลงแม้แต่วินาทีเดียว พวกเขานั่งรวมกันที่ห้องโถงจนสว่างคาตา เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น พวกเขาก็รีบเก็บของออกจากบ้านหลังนั้น โดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย เรื่องราวของเรือนล้านนาอาถรรพ์อาจจะเป็นเพียงบทเรียนราคาแพงสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่ง แต่สำหรับวิญญาณของแม่นายคำแก้วแล้ว เธอก็ยังคงอยู่ที่นั่น ในบ้านที่เธอรัก เฝ้ารอการกลับมาของคนรัก และคอยทวงคืนทุกสิ่งที่เป็นของเธอ ตราบนิรันดร